โย่สวัสดีทุกท่านก็มาอยู่กับ I'm vaping now เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 ที่เรารีวิวน้ำยา มาเรามาดูน้ำยาที่เราได้ก็คือ sunshine day เรียบร้อย ได้มาเป็นที่เรียบร้อย คือผมไม่ได้พีนะ ผมกดจากคนที่เขาพีมานะแบบว่าผมพีไม่ทัน ใช่ กูเป็นพวกพีไม่ทันเลยเฮียไม่ค่อยมีเงินตอนที่เขาปล่อยพีกันนะเอาง่ายๆ นั่นแหละ นี่เลยก็คือตัวผมเนี่ยได้เหยาะน้ำยาอะไรมาใส่ลงลวดอะไรเรียบร้อยล้างอะไรเรียบร้อยก็เหยาะน้ำยาใส่ไป ก็ยังไม่ได้สูบนะ ก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงกับเจ้า sunshine day ต้องบอกว่าน้ำยาตัวนี้นี่ค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะ ก็คือหาคนขายยากอะ่ะ ไอพีอะมันมีเปิดพีอยู่แล้วช่วงกลางเดือนอะไรอย่างเงี้ยในกลุ่ม Phoenix แต่ว่าแต่กูพีไม่ทันไง แล้วเวลาจะหาคนขายแม่งก็หูหายากชิบหาย เพราะน้ำยาเขาบอกว่าแม่งอร่อย เลยไม่ค่อยมีคนขาย ก็เลยคิดว่าเอ๊ะแม่งเก๋าจริงหรือเปล่า แม่งเจ๋งจริงหรือเปล่า ก็เลยอยากจะมาลอง มาเรามาถึงแล้วมาพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ของเขาก่อนก็คือเห็นปะตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบนะ ขวดแก้ว แล้วก็มีสติกเกอร์ติดอะไรอย่างนี้ง่าย ๆ เลย แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบตัวฝาหมุนเท่าไหร่ เพราะว่าฝาหมุนผมชอบที่เป็นแบบว่าอะไรที่มันแบบให้มันมีติดมืออย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เหมือนของบางแลบอะที่มันเป็นอย่างเงี้ย ที่แบบมีอะไรเนี่ย ตะขาบปะเขาเรียกว่าอะไรวะสักอย่างนั่นแหละซึ่งมันจะทำให้เราจับได้แน่นกว่าเดิมนะเวลาเปิดฝาหรือปิดฝา โอเค นี่แหละก็แค่ติดอย่างเดียวแค่อย่างตรงนี้แหละแค่นั้นเอง แล้วก็โดยรวมก็ถือว่าดูดี น้ำยาก็ไม่ได้ จะบอกว่าไม่ได้ข้นก็ไม่ได้นะ เพราะแม่งก็ข้นมาเลย ตัวที่ผมได้ก็เป็นนิก3นะ เดี๋ยวเราจะมาลองหยดดูก่อน หยดลงมือก่อนว่ามันเหนียวหรือไม่เหนียว ไป โอ้น้ำยานี่ไม่เหนียวเลยนะ ไหลปรึ๊ดปัดเลยดูดิ โอ้น้ำยานี่ไม่เหนียวเลย น้ำยาไม่เหนียวเลยจริงๆ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่า เจ้าตัวเนี้ยรสชาติเป็นยังไงสตรอเบอรี่โคตรพ่อโคตรแม่สตรอเบอรี่ โอเค ที่ผมชิมแล้วก็คือได้ตัวสตรอเบอรี่มาค่อนข้างเป๊ะเลย สตรอเบอรี่นำมาเลยนะ แบบสตรอเบอรี่โดดๆเลย ไม่มีอะไรมาเลย สตรอเบอรี่เลย แต่กลิ่นเนี่ยหอมหอมทะลุขวดเลย รู้ไหมตอนที่ผมแกะกล่องพัสดุนี่คือแบบกลิ่นแม่งทะลุออกมา อย่างนั้นเลย คือหอมมาก แต่ว่าพอชิมเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่นะ แล้วก็ที่ผมใช้ก็จะเป็นเจ้า Battle Deck หน้าโง่ลวดคู่ ไม่ดิต้องบอกว่าคอยคู่ลวดดำละใช้มาเดือนหนึ่งละ โอเค เลยมาทดสอบให้ดูว่าเดี๋ยวได้นะ ยังแรงอยู่เลย อันนี้ลวดแบรนด์ KNK กูก็ไม่ได้สปอนเซอร์จากเขาหรอก กูก็ซื้อเองใช้เองนี่แหละ ทุกอย่างไม่มีสปอนเซอร์จ้า ถ้าเข้าได้ก็ดีนะ ขอบคุณ <laughs> เราเล่นเราเล่น โอเค เรามาเริ่มสูบกันเลยดีกว่าไป เฮ้ย ผมรู้สึกว่า จากที่ผมสูบแล้วมัน เหมือน งงๆว่ะเหี้ยแป๊บนึงนะขอลองถอดดิฟออกก่อน แล้วสูบแบบอย่างนี้เลยสดๆเลย กูรับรู้รสมากขึ้นเลยคือ ตัวสตรอเบอรี่เนี่ย ตอนชิมใช่ป่ะสตรอเบอรี่อ่ะจะมาโดดเลยเว้ยตอนชิมน้ำยานะชิมน้ำยาเดียวสตรอเบอรี่จะมาแน่นมากเลยแต่ว่า พอสูบแล้วอ่ะต้องบอกว่าคอนเฟลก มันคือคอนเฟลก หรือว่าซีเรียลอาหารเช้าซีเรียลอาหารเช้าก็คือคอนเฟลกอะนะเอาง่ายๆอ่ะ มันก็คือคอนเฟลกอะถ้าพูดรวมๆก็คือเหมือนซีเรียลเอาง่ายๆซีเรียลแต่เป็นคอนเฟลก คอนเฟลกจะมานำมาเลยนะใช่คือคอนเฟลกจะแน่นมากแบบแน่นในที่นี้คือแบบมันชัดอะเข้าใจปะ ตามมาด้วยสตรอเบอรี่โอ้สุดยอดว่ะ ใช่ คอนเฟลก กับสตรอเบอรี่คอนเฟลกจะโดดกว่าสตรอเบอรี่นิดนึงนิดเดียวจริงๆแล้วสตรอเบอรี่อ่ะมันเหมือนว่ามันไม่เชิงสตรอเบอรี่แบบแยมอ่ะมันเป็นสตรอเบอรี่เหมือนแบบ ก็ผมสูบแล้วมันเหมือนสตรอเบอรี่นี่หรอวะ ค่อนข้างเหมือนสตรอเบอรี่จริงอ่ะ ค่อนข้างเหมือน ค่อนข้างนะ ก็ถือว่าใช้ได้ โดยคะแนนที่ผมจะให้นะก็คือเริ่มแรกเลยความหวานผมให้แค่ 1.5 ถึง 2 แค่นี้เองน้ำยาไม่หวาน ไม่หวานมาก แล้วก็ เรื่องความเย็นกับไม่เย็นเนี่ยมันไม่เย็นแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นน้ำยาสายขนมเนาะอันนี้เรารู้ๆกันอยู่แล้วก็ในเรื่องของนิโคติน นี่ที่ได้มานี่สูบไปมากๆก็กู ก็คือเริ่มมึนละมันอิ่มใช่นี่แค่3เองนะที่ผมได้มาคือนิก3นิกไม่กระแทกคอไม่อะไรเลยลื่นปื้ดลื่นปื้ดหรือคอผมมัน เป็นคอทองแดงไปแล้วก็ไม่รู้นะแต่คือนิก ไม่แน่นไม่กระแทกคอเลยไม่รู้สึกว่าปอดกูโดนทำลายใช่ แต่ว่าใช่กูมึนแล้วอ๋อ ใช่นิกสูบมากๆคือสูบบ่อยๆอิ่มได้แล้วสูบต่อก็จะมึนๆนิดหน่อยตอนนี้ผมเริ่มมึนละ โอเค ก็ตัวนี้ก็สามารถ vape ได้ all day ก็คือกินเนี่ยก็จะเป็นคอนเฟกสตรอเบอรี่ใช่คอนเฟกสตรอเบอรี่พูดง่ายๆก็คือเหมือน ซีเรียลรสสตรอเบอรี่อ่ะที่ว่าคุณกินคู่กับนม ตอนเช้าพร้อมกับ ก็พร้อมกับนมอ่ะซีเรียลพร้อมซีเรียลสตรอเบอรี่พร้อมกับนมประมาณนั้น ถือว่า เป็นน้ำยาที่ใช้ได้นะน้ำยาไทยเนี่ย จริง ว่าน้ำยาไทยนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงนะ คุณสามารถ vape ได้ all day เลยนะตัวนี้เท่าที่ผมสูบ แล้วก็ในเรื่องความหอม ก็คือตัวเนี้ย หอมมาก อยู่ในจุดที่ผมให้4ถึง 4.5 เลยหอมมากๆมันจะหอมสตรอเบอรี่เว้ย แต่พอคุณพ่นออกมา คือตัวขวดนะมันหอมสตรอเบอรี่มากแต่พอคุณพ่นออกมาให้คนอื่นดมอะไรเงี้ยคนอื่นเขาจะได้กลิ่นคอนเฟกกับสตรอเบอรี่ใช่ PGVG นี่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะแต่มันไม่หนืดเลยไม่หนืดเลยใช่ไม่หนืดเลย เอาเป็นว่า เชี่ยแม่งอร่อยว่ะ ใช้ได้เลย เอาเป็นว่าเราจบคลิปเพียงเท่านี้นะบ๊ายบาย